บทเรียนชีวิตสองโกรินโธตอนที่ยี่สิบหกธาตุแท้ของการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่วงเล็บสอง ข้อพระคัมภีร์สองโกรินโธบทที่สามข้อสาม ข้อหกถึงข้อเก้าข้อสิบแปดบทที่สี่ข้อหนึ่งก การปฏิบัติและการปฏิบัติทั้งหลาย ทุกวันนี้คริสเตียนมากมายพูดคุยถึงการปฏิบัติที่แตกต่างกันและพูดถึงการต้อนรับการปฏิบัติทุกประเภทด้วย เรื่องของการปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลายนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายๆ ตามสองโกรินโธมีการปฏิบัติเพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว ในบทที่สี่ข้อหนึ่งเปาโลกล่าวว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับการปฏิบัตินี้ตามพระเมตตาที่เราได้รับแล้ว เราจึงไม่ย่อท้อ ในด้านหนึ่งในที่นี้เปาโลกล่าวว่า เราส่วนอีกด้านหนึ่งเขาก็พูดว่าการปฏิบัตินี้ ไม่ใช่การปฏิบัติเหล่านี้ ตามพระคำข้อนี้มีคนมากมายแต่การปฏิบัติมีเพียงหนึ่งเดียว อย่างไรก็ดีในหนึ่งโกรินโธบทที่สิบสองข้อห้าเปาโลกล่าวว่าการปฏิบัตินั้นมีต่างๆกัน ในเวลาเดียวกันจึงมีการปฏิบัติเพียงหนึ่งเดียวแต่ก็ยังมีการปฏิบัติมากมาย นี่เป็นไปได้อย่างไรกัน คำตอบก็คือในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าทรงมีการงานเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้พระองค์ทรงมีเพียงแค่การปฏิบัติหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ปฏิบัติการให้การหนึ่งเดียวสำเร็จลุล่วง บรรดาอัครทูตทั้งหมดเปโตรยาโกโบโยฮันเปาโลติโมเธียวล้วนได้ปฏิบัติการในการปฏิบัติหนึ่งเดียวกันต่อไป เปโตรไม่ได้ปฏิบัติการในการปฏิบัติหนึ่ง เปาโลปฏิบัติการในการปฏิบัติอีกการปฏิบัติหนึ่งและติโมเธียวก็ยังปฏิบัติการในการปฏิบัติอีกการปฏิบัติหนึ่ง นี่ก็คือสถานการณ์ท่ามกลางนักประกาศอาจารย์และผู้ปฏิบัติทั้งหลายในทุกวันนี้ พวกเขาได้ปฏิบัติการในการปฏิบัติที่แตกต่างกัน เนื่องจากมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันดังนั้นจึงมีคณะองค์กรที่แตกต่างกันมากมาย คณะแบปติสต์ปฏิบัติการในการปฏิบัติแห่งคณะแบปติสต์เพื่อทำให้การปฏิบัติการในคณะแบปติสต์ได้สำเร็จ คณะเพรสไบทีเรียนก็ปฏิบัติการในการปฏิบัติอีกประเภทหนึ่งเพื่อทำให้การปฏิบัติการในคณะเพรสไบทีเรียนได้สำเร็จ คณะอิพิคิวเรียนคณะลูเทอแรนส์คณะเมโทดิสต์ก็ล้วนกระทำเหมือนกัน บรรดาคณะองค์กรเหล่านี้ทั้งหมดก็ล้วนแต่ปฏิบัติการในการปฏิบัติที่ต่างประเภทกันเพราะเห็นแก่การปฏิบัติการของพวกตนเอง ภาคปฏิบัตินี้ไม่ถูกต้องตามพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาใหม่เปิดเผยถึงการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว ทุกวันนี้คริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายนั้นไม่ได้ปฏิบัติการในการปฏิบัติประเภทที่แตกต่างกันให้สำเร็จลุล่วงเพื่อให้การงานมากมายได้สำเร็จ พระเจ้าทรงมีการงานหนึ่งเดียวที่ได้กระทำสำเร็จลุล่วงโดยการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั้น บัดนี้เราจำต้องมองเห็นถึงสิ่งที่การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวนี้ได้กระทำ การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวในพันธสัญญาใหม่นั้นได้นำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยงให้แก่ผู้อื่น การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวได้นำพระคริสต์ไปจารึกเข้าสู่ภายในมนุษย์ ในฐานะที่เป็นพระวิญญาณนั้นที่อยู่ภายในพวกเขา และเป็นความชอบธรรมที่อยู่ทางภายนอก นี่ก็คือการใช้งานของการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว เมื่อเราประกาศกิตติคุณนั้น เราก็ควรประกาศเช่นนี้ ทำนองเดียวกัน เมื่อเราสอนพระคัมภีร์ เสริมสร้างวิสุทธิชน หรือก่อสร้างคริสตจักรทั้งหลาย เราก็ควรกระทำเช่นนี้ด้วยเหมือนกัน ทุกสิ่งที่เรากระทำในชีวิตคริสตจักรนั้น ควรเป็นการนำพระคริสต์ไปจารึกเข้าสู่ภายในวิสุทธิชนทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราไม่ได้มีการปฏิบัติมากมายที่แตกต่างกัน ถึงแม้พันธสัญญาใหม่ได้บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าการปฏิบัตินั้นมีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสอง แต่พันธสัญญาใหม่ก็พูดถึงการปฏิบัติที่แตกต่างกันด้วยเหมือนกัน การปฏิบัติเหล่านี้อ้างอิงถึงการปฏิบัติด้านต่างๆในคริสตจักร เมื่อหนึ่งโกรินโธบทที่สิบสองข้อห้าพูดถึงการปฏิบัติต่างๆ นั่นก็หมายถึงการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ในชีวิตคริสตจักร วิสุทธิชนทั้งหลายมีส่วนร่วมในการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น มีบางคนที่ดูแลยุวชน นี่เป็นการปฏิบัติประเภทหนึ่ง มีบางคนเลี้ยงดูผู้ที่เยาว์วัยกว่า หรือผู้ที่อ่อนแอกว่า นี่ก็เป็นการปรนนิบัติอีกประเภทหนึ่ง อย่างไรก็ดี การปรนนิบัติที่แตกต่างกันเหล่านี้ ล้วนทำให้การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว การปรนนิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวได้สำเร็จลุล่วง ดังที่เราได้เห็นไปแล้วว่า การใช้งานของการปรนนิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว คือการนำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยงเข้าสู่ภายในพลไพร่ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรร เราควรจะดูแลยุวชนในแนวทางใด เราควรทำเรื่องนี้โดยหนทางที่นำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยงให้แก่พวกเขา ทำนองเดียวกัน เราควรจะเลี้ยงดูผู้ที่เยาว์วัยกว่า หรือผู้ที่อ่อนแอกว่าอย่างไร ในการเลี้ยงดูผู้คนนั้น เราควรนำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยงให้แก่พวกเขา กระทั่งเมื่อพี่น้องหญิงทั้งหลายประชุมด้วยกันเพื่ออธิษฐาน พวกเธอก็ควรที่จะนำพระคริสต์ไปหล่อเลี้ยง การปรนนิบัติมากมายเพื่อการปรนนิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียว การปฏิบัติมากมายก็มีเพื่อการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั้น เราล้วนยอมรับการปฏิบัติทั้งหมดที่ทำให้การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวเพื่อการงานของพระเจ้าได้สำเร็จสมบูรณ์ แต่เราก็ไม่สามารถยอมรับการปฏิบัติอย่างหนึ่งที่เสาะหาในการก่อตั้งหรือการสำเร็จสมบูรณ์ในการปฏิบัติที่แตกต่างไปจากการงานที่มีเพียงหนึ่งเดียวของพระเจ้า ตัวอย่างเช่น เราไม่สามารถยอมรับการปฏิบัติซึ่งมีเป้าหมายที่จะก่อตั้งคณะเพรสไบทีเรียน เราก็ไม่สามารถยอมรับการปฏิบัติซึ่งเสาะแสวงหาที่จะทำให้การงานของแบปติสต์ ลูเทอแรน หรืออิพิโคพาเลียนได้สำเร็จลุล่วง การปฏิบัติเหล่านี้คือการแตกแยก เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถยอมรับได้ การปฏิบัติที่เรายอมรับก็คือการปฏิบัติเหล่านั้นที่มีเพื่อการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั้น ถ้าท่านจดจำความเข้าใจเช่นนี้ที่มีต่อการปฏิบัตินั้นและการปฏิบัติทั้งหลาย และอ่านพันธสัญญาใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือจดหมายเล่มต่างๆ ท่านก็จะมองเห็นว่าความเข้าใจเช่นนี้ก็เที่ยงตรง ข้าพเจ้าต้องการหนุนใจให้ท่านไปศึกษาหนังสือจดหมายควบคู่ไปกับแนวทางนี้ ให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อคำว่าการปฏิบัติและการปฏิบัติทั้งหลาย หากท่านทำการศึกษาเช่นนี้ ท่านก็จะมองเห็นว่าการปฏิบัติต่างๆ การปรนนิบัติต่างๆที่แตกต่างกัน ล้วนมีเพื่อทำให้การปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั้นได้สำเร็จลุล่วง การปฏิบัตินั้นที่มีเพื่อทำให้แผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าได้สำเร็จลุล่วง ก็คือการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสอง แต่สำหรับการสำเร็จของการปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตคริสตจักรนั้น มีความต้องการการปฏิบัติมากมาย ความต้องการการปฏิบัติต่างๆที่หลากหลาย แต่ข้าพเจ้าขอเน้นอีกครั้งหนึ่งถึงข้อเท็จจริงที่ว่า การปฏิบัติและการปรนนิบัติที่แตกต่างกันเหล่านี้ ล้วนมีเพื่อทำให้การปฏิบัติที่มีเพียงหนึ่งเดียวได้สำเร็จลุล่วง ซึ่งก็คือการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่นั่นเอง การปฏิบัตินี้ได้นำพระเจ้าผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งไปจารึกเข้าสู่ภายในวิสุทธิชน พระเจ้าองค์นี้ก็คือพระวิญญาณนั้นที่อยู่ภายในเรา และความชอบธรรมซึ่งเป็นการสำแดงทางภายนอกของเรา การปฏิบัติแห่งการจารึก ดังที่เราชี้ให้เห็นไปแล้วในข่าวสารตอนที่แล้วว่า พระวิญญาณนั้นและความชอบธรรม คือสองด้านของธาตุแท้ ซึ่งได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในเรา โดยการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ พระวิญญาณผู้ทรงพระชนอยู่คือด้านทางภายใน ส่วนความชอบธรรมที่ครบสมบูรณ์คือด้านทางภายนอก ธาตุแท้ของการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่นั้น ครอบคลุมถึงสองด้านของพระวิญญาณนั้นและความชอบธรรม การปฏิบัติของเราในคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายนั้น จำต้องเป็นการปฏิบัติแห่งการจารึก การปฏิบัติของเราไม่ควรเป็นเพียงแค่การสอนเท่านั้น หากเราเพียงแต่สอนคนอื่นเท่านั้น ธาตุแท้อันศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในพวกเขา การสอนไม่ต้องการธาตุแท้ใดๆ อย่างไรก็ดี การจารึกต้องการธาตุแท้อย่างหนึ่ง เช่นเดียวกันกับการเขียนด้วยปากกานั้นก็ต้องการน้ำหมึก หากท่านพยายามที่เขียน หากท่านพยายามที่เขียน หากท่านพยายามที่จะเขียนด้วยปากกาที่ไม่มีน้ำหมึกแล้ว ก็จะไม่มีตัวอักษรใดๆปรากฏบนกระดาษนั้น ในการเขียนนั้นเราจำต้องมีน้ำหมึกเป็นธาตุแท้แห่งการเขียน จากนั้นเรายิ่งเขียนก็จะยิ่งมีคำต่างๆที่ถูกจารึกบนกระดาษนั้น ทำนองเดียวกัน เราจำต้องมีธาตุแท้อันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะนำเอาธาตุแท้นี้ไปจารึกเข้าสู่ภายในวิสุทธิชนทั้งหลาย การปฏิบัติแห่งการจารึกนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว และธาตุแท้ที่ใช้ในการจารึกก็มีเพียงหนึ่งเดียวเช่นกัน เปโตรไม่ได้กระทำการจารึกประเภทหนึ่งด้วยธาตุแท้อย่างหนึ่ง ส่วนเปาโลก็ทำการจารึกอีกประเภทหนึ่งที่แตกต่างกัน ด้วยธาตุแท้อีกประเภทหนึ่งที่แตกต่างกัน ไม่ เหล่าอัครทูตไม่ได้แบ่งแยกและไม่ได้แตกแยกด้วย ตรงกันข้ามพวกเขาล้วนได้มีภาคปฏิบัติในการจารึกที่เหมือนกัน ด้วยธาตุแท้ที่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม นักประกาศในทุกวันนี้ได้มีประเภทของการจารึกที่แตกต่างกัน ประเภทของคำสอนที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์พวกเขายิ่งสอนและประกาศ การแตกแยกก็ยิ่งได้ก่อกำเนิดขึ้น เพราะฉะนั้นการจารึกที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั้น ก็จำต้องใช้ธาตุแท้ที่มีเพียงหนึ่งเดียว พระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนนั้นทรงเป็นธาตุแท้เพียงหนึ่งเดียวที่ได้จารึกเข้าสู่ภายในเรา ธาตุแท้ที่มีเพียงหนึ่งเดียวซึ่งจำเป็นต้องถูกจารึกเข้าสู่ภายในวิสุทธิชนนั้นคืออะไร ธาตุแท้ที่มีเพียงหนึ่งเดียวนี้ก็คือพระเจ้าตรีกภาพในฐานะที่ทรงเป็นพระวิญญาณนั้น ศัพท์คำว่าพระวิญญาณนั้นที่ได้ถูกใช้ในพันธสัญญาใหม่นั้นมีความหมายยิ่งนัก พระวิญญาณนั้นชี้ถึงพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง ในเจเนซิสบทที่หนึ่งข้อสองได้กล่าวถึงพระวิญญาณของพระเจ้า ส่วนที่อื่นๆในพันธสัญญาเดิมก็ได้กล่าวถึงพระวิญญาณของพระยะโฮวา ในพันธสัญญาใหม่ศัพท์คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ถูกใช้ จากนั้นในกิจการบทที่สิบหกข้อเจ็ด ก็ได้กล่าวถึงพระวิญญาณของพระเยซู ในโรมบทที่แปดข้อเก้าพระวิญญาณของพระคริสต์ และในฟีลิปปอยบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ ในโรมบทที่แปดเราถูกกำชับให้ดำเนินในพระวิญญาณ ในพันธสัญญาใหม่นั้นไม่ได้เน้นถึงการดำเนินในพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือในพระวิญญาณของพระเจ้า แต่เน้นถึงการดำเนินในพระวิญญาณนั้น สุดท้ายในตอนจบของพระคัมภีร์ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ดก็ได้กล่าวถึงพระวิญญาณนั้นและเจ้าสาว ดังนั้นพระคัมภีร์จึงไม่ได้จบลงด้วยถ้อยคำที่เกี่ยวกับพระวิญญาณของพระเจ้า หรือเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เกี่ยวกับพระวิญญาณนั้น พระวิญญาณนั้นในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อสิบเจ็ด ก็คือพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอนนั่นเอง ข้าพเจ้าตระหนักว่าการพูดว่าพระเจ้าตรีกภาพได้ทรงผ่านขั้นตอนแล้ว นี่จะสร้างความยากลำบากให้กับความคิดฝ่ายศาสนา ข้าพเจ้าจำได้ว่าครั้งแรกที่ข้าพเจ้าใช้วลีที่ว่าได้ผ่านขั้นตอนเมื่อกล่าวถึงพระเจ้าตรีกภาพในข่าวสารตอนหนึ่ง หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ประหลาดใจว่า ข้าพเจ้ากล้าเกินไปหรือเปล่าที่กล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงผ่านขั้นตอนแล้ว ในข่าวสารตอนนั้น ข้าพเจ้าชี้ให้เห็นไปแล้วว่าทุกวันนี้พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่ไม่ได้ผ่านขั้นตอนอีกต่อไป ไม่ใช่พระเจ้าที่ดิบอีกต่อไป ทุกวันนี้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ได้ผ่านขั้นตอนแล้ว แต่หลังจากที่ข้าพเจ้าพิจารณาถึงเรื่องนี้มากขึ้น และได้อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งทางภายใน ซึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่ามาจากพระวิญญาณนั้น นั่นคือหากข้าพเจ้าไม่ใช้คำว่าได้ผ่านขั้นตอนแล้ว ข้าพเจ้าก็ไม่มีคำศัพท์ที่ดีกว่าจะให้ใช้ ข้าพเจ้าพูดกับตัวเองว่า ถ้าคุณไม่ได้ใช้ถ้อยคำอย่างเช่น ดิบและได้ผ่านขั้นตอน แล้วคุณจะสามารถปลดปล่อยข่าวสารที่เกี่ยวกับพระเจ้าตรีกภาพ มาเป็นการรับสุขของคุณได้อย่างไร คุณจะสามารถสำแดงหลักความจริงที่เกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงผ่าน จนกลายเป็นพระวิญญาณที่ครอบคลุมสรรพสิ่งได้อย่างไร คุณขี้ขลาดตาขาว กลัวการถูกต่อต้านและวิพากษ์วิจารณ์หรือ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้อธิษฐานและพิจารณาแล้วอย่างมากมาย ข้าพเจ้าก็รู้สึกมั่นใจในเรื่องการใช้สำนวนนี้ ระยะอันใกล้นี้เราได้เรียนรู้ว่าวิลเลียมลอและแอนดรูว์เมอร์เล่ก็ใช้ศัพท์คำนี้ในบทประพันธ์ของพวกเขาเช่นกัน คำบางคำที่ไม่ได้ถูกใช้ในพระคัมภีร์ อย่างไรก็ตามจะมีข้อเท็จจริงซึ่งให้เรามีเหตุผลในการใช้ถ้อยคำที่พิเศษเพื่อมาบรรยาย ยกตัวอย่างเช่น คำว่าตรีเอกภาพไม่สามารถพบเห็นได้ในพระคัมภีร์ อย่างไรก็ตาม พระคัมภีร์ได้เปิดเผยถึงข้อเท็จจริงของตรีเอกภาพ พระเจ้ามีเพียงองค์เดียว แต่พระองค์ก็ทรงเป็นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ นี่ไม่ใช่ตรีเอกภาพหรือ แน่นอนว่าใช่ อันที่จริงแล้วตรีเอกภาพไม่ได้หมายถึงสามในหนึ่ง แต่หมายถึงสามหนึ่ง รูปแบบคุณศัพท์ของคำว่าตรีเอกภาพ ในวงเล็บ Trinity หรือตรีเอก ในวงเล็บ Triune ประกอบขึ้นจากรากศัพท์ภาษาละตินสองคำ Tri หมายถึงสามและ un หมายถึงหนึ่ง เพราะฉะนั้น Triune ในวงเล็บตรีเอกภาพ หมายถึงสามหนึ่ง ไม่ใช่สามในหนึ่ง เนื่องจากพระคัมภีร์เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงเป็นตรีเอก ฉะนั้นการใช้คำว่าตรีเอกภาพเพื่อมาพูดถึงพระเจ้าในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ จะผิดอะไรเล่า เราจำต้องมีถ้อยคำบางคำเพื่อมาสำแดงถึงข้อเท็จจริงนั้น ในหลักการเดียวกัน พระคัมภีร์ไม่ได้ใช้คำว่าได้ผ่านขั้นตอนที่เกี่ยวกับพระเจ้าตรีเอกภาพ อย่างไรก็ตาม พระคัมภีร์ได้เปิดเผยถึงข้อเท็จจริงเรื่องขั้นตอนของพระเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังพยายามจะใช้คำว่าได้ผ่านขั้นตอนอยู่นั้น ข้าพเจ้าก็ได้พิจารณาถึงการกลายเป็นเนื้อหนังของพระคริสต์ พระคริสต์ พระเจ้าองค์นิรันดร์ ได้ทรงปฏิสนธิในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง และทรงบังเกิดมาในรางหญ้าที่เมืองเบธเลเฮม จากนั้นพระองค์ได้ทรงมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกเป็นเวลา สามสิบสาม ปีครึ่ง ในที่สุดพระองค์ก็ได้ทรงถูกตรึงตายและถูกฝังไว้ในอุโมงค์ หลังจากที่ทรงไปเยี่ยมเยียนแดนมรณาแล้ว พระองค์ได้เสด็จออกมาในการเป็นขึ้น ขณะที่ข้าพเจ้าได้พิจารณาทั้งหมดนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้พูดกับตัวเองว่า หากนี่ไม่ใช่ขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งแล้ว ถ้าเช่นนั้นมันคืออะไรเล่า เหตุว่านี่เป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง คุณก็จำต้องกล้าที่จะใช้สำนวนนี้ในข่าวสารต่างๆของคุณสิ การกล่าวว่าทุกวันนี้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงผ่านขั้นตอนแล้ว คือพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ไม่ได้ผ่านขั้นตอนอีกต่อไป หรือพระเจ้าที่ดิบอยู่ เรื่องนี้มีอะไรผิดหรือ ถ้าท่านจับปลาได้ตัวหนึ่งและนำมันกลับมาที่บ้าน ปลาตัวนั้นก็ยังดิบอยู่ แต่หลังจากที่ท่านได้ปรุงมันแล้ว และนำมันมาเสิร์ฟไว้บนโต๊ะอาหารเพื่อเป็นอาหารนั้น มันก็ไม่ได้เป็นปลาที่ดิบตัวหนึ่งอีกต่อไป แต่บัดนี้มันเป็นปลาที่ได้ผ่านขั้นตอนแล้ว พระเจ้าของเราก็ไม่ดิบอีกต่อไป ในเจเนซิสบทที่หนึ่ง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดิบอยู่ อันที่จริงแล้วตลอดช่วงพันธสัญญาเดิมทั้งหมดนั้น พระองค์ยังดิบอยู่ พระองค์ยังไม่ได้ทรงถูกปรุง พระองค์ยังไม่ได้ทรงผ่านขั้นตอนโดยผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงกางเขน และการเป็นขึ้น การกลายเป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนของพระองค์ การที่พระองค์ทรงปฏิสนธิในครรภ์ของมาเรีย และการที่พระองค์ทรงบังเกิดในเบธเลเฮม นี่ก็เป็นสองด้านของขั้นตอนนี้ องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่ในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง เป็นเวลาเก้าเดือน นี่เป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง จากนั้นพระองค์ก็ทรงมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกเป็นเวลา สามสิบสาม ปีครึ่ง เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนนั้น พระองค์ได้ทรงอยู่บนกางเขนเป็นเวลาหกชั่วโมง ต่อมาพระองค์ก็ได้ทรงอยู่ในอุโมงค์เป็นเวลาสามวัน ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช่ขั้นตอนหรอกหรือ มีบางคนอาจจะกล่าวว่า การกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงกางเขน และการเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เป็นเพียงแค่กระบวนการ ไม่ใช่ขั้นตอน ทว่าตามความเข้าใจเช่นนี้ การกลายเป็นเนื้อหนังเป็นกระบวนการหนึ่ง และการตรึงกางเขนก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่ง ที่องค์พระผู้ไถ่ของเราได้ทรงวายพระชนเพื่อความบาปของเรา กระทั่งหากเปลี่ยนจากคำว่าขั้นตอนไปเป็นกระบวนการก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงก็ยังคงเหมือนเดิม นอกจากนี้สิ่งที่ท่านเรียกมันว่ากระบวนการนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือขั้นตอนนั่นเอง พระวิญญาณนั้นและเจ้าสาว ในพันธสัญญาใหม่ พระวิญญาณนั้นเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน อันที่จริงแล้วพระวิญญาณนั้นคือการสำแดงที่สุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน เราได้มองเห็นไปแล้วว่าวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด กล่าวว่า พระวิญญาณนั้นและเจ้าสาวก็กล่าวว่า ไม่มีสำนวนใดในภาษาของมนุษย์ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว พระวิญญาณนั้นคือการสำแดงที่สุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน ส่วนเจ้าสาวก็คือการสำแดงที่สุดยอดของมนุษย์สามส่วนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว เมื่อมาถึงวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด พระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน และมนุษย์สามส่วนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ได้สมรสกัน และได้กลายเป็นคู่ครองแห่งจักรวาล นี่หมายความว่าพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน และมนุษย์สามส่วนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้ว ได้กลายเป็นหนึ่ง การสมรสนั้นจะยอดเยี่ยมสักเพียงใด นั่นจะกลายเป็นการสมรสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล และเราล้วนได้ถูกเชิญให้เข้าไปมีส่วนร่วมในนั้นด้วย พระวิญญาณนั้นในฐานะที่ทรงเป็นพระเจ้าตรีกภาพที่ได้ผ่านขั้นตอน คือธาตุแท้ที่ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในของเรา เนื่องจากธาตุแท้นี้ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในเราแล้ว เราจึงไม่อาจยังคงเหมือนเดิมอีก การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นภายในเรา บางทีกระทั่งขณะที่ท่านกำลังอ่านข่าวสารตอนนี้อยู่นั้น ธาตุแท้อันศักดิ์สิทธิ์บางอย่างก็ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในท่าน ท่านอาจจะไม่ได้จดจำประเด็นต่างๆของข่าวสารตอนนี้ แต่ธาตุแท้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ถูกจารึกเข้าสู่ท่านนั้น ก็จะไม่มีวันถูกลบออกไปเลย ธาตุแท้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในเราตลอดหลายปีในคริสตจักรท้องถิ่นนั้น ก็จะต้องมีการสำแดงที่พิเศษ และการสำแดงนั้นก็คือความชอบธรรม เมื่อเรามีความชอบธรรมซึ่งเป็นการสำแดงของธาตุแท้ที่ได้ถูกจารึกเข้าสู่ภายในเรานั้น เราจะถูกต้องต่อพระเจ้า ต่อผู้อื่น และต่อทุกสิ่งในชีวิตประจำวันของเรา นี่หมายความว่าพระเจ้าผู้อาศัยอยู่ภายในกลายเป็นความชอบธรรม เพื่อกลายเป็นการปรากฏทางภายนอกของเรา การสำแดงของเรา การสำแดงนี้ก็คือพระฉายาของพระเจ้า พระวิญญาณนี้และความชอบธรรมนี้ก็คือธาตุแท้ของการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่นั่นเอง จบตอนที่ ยี่สิบหก ธาตุแท้ของการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ วงเล็บสอง จากหนังสือบทเรียนชีวิต สอง โกรินโธ โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom